เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานดำเนินสะดวก สายน้ำโบราณ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งของดำเนินสะดวกอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดราชบุรี ที่ไม่ได้มีดีแค่ตลาดน้ำ หากแต่เต็มไปด้วยตำนานและประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ผูกพันกับสายน้ำอย่างแยกไม่ออก ดำเนินสะดวก แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกถึงความครึกครื้น มีชีวิตชีวาแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่รู้ไหมล่ะครับ ว่าชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ มันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ตามผมมาเลยครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในอดีต ดินแดนแถบนี้ไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้หรอกครับ เต็มไปด้วยป่ารกชัด หนองบึง และการเดินทางสัญจรก็ยากลำบากมาก แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ท่านทรงมีพระราชดำริ ให้ขุดคลองเชื่อมแม่น้ำแม่กลอง กับแม่น้ำทาจีน เพื่อให้การคมนาคมสะดวกสบายขึ้น และยังเป็นการเปิดพื้นที่ทำกินใหม่ๆ ให้กับราษฎรอีกด้วย การขุดคลองดำเนินสะดวกเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. 2409 โดยมีสมเด็จเจ้าพระยา บรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นแม่กองในการขุดคลอง งานนี้เรียกได้ว่าเป็นงานหินเลยทีเดียว เพราะต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก และต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ นานา ทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว โรคภัยไข้เจ็บ และความยากลำบากในการขุดดิน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทนของทุกคน คลองดำเนินสะดวกก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เมื่อคลองขุดเสร็จใหม่ๆ น้ำในคลองก็ยังไม่ใสสะอาดอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ มันขุ่นมัวและเต็มไปด้วยโคลนตม แต่เมื่อเวลาผ่านไป น้ำก็เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ และการสัญจรทางน้ำก็สะดวกสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ราษฎรที่อาศัยอยู่ริมคลอง ก็เริ่มทำการค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้า และเพาะปลูกพืชผักผลไม้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น เล่ากันว่า ในสมัยก่อนเมื่อเรือแล่นผ่านคลองแห่งนี้ จะต้องใช้ไม้พายหรือใช้แรงคนลากจูงเรือไปตามริมคลอง ซึ่งเป็นด้วยความยากลำบาก แต่เมื่อคลองขุดเสร็จใหม่ๆ กระแสน้ำในคลองค่อนข้างแรงทำให้เรือสามารถแล่นไปมาได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ผู้คนที่สัญจรไปมาจึงพากันเรียกคลองนี้ว่า คลองดำเนินสะดวก หมายถึง คลองที่การเดินทางสะดวกสบายนั่นเองครับ แต่ตำนานของดำเนินสะดวกไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้อีกด้วย ชาวบ้านแถบนี้มีความเชื่อว่าคลองดำเนินสะดวกเป็นคลองศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยดาคอยปกปักรักษา ดังนั้นจึงมีการจัดพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการสักการะบูชา และขอพรให้มีความสุขความเจริญ หนึ่งในพิธีกรรมที่สำคัญก็คือ การแข่งเรือ ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ การแข่งเรือไม่เพียงแต่การสร้างความสนุกและความสามัคคีในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสายน้ำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ด้วย นอกจากนี้ คลองดำเนินสะดวกยังมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมาก เพราะเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในการขนส่งสินค้าและพืชผลทางการเกษตร จากท้องถิ่นต่างๆ ไปยังตลาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครทำให้เกิดการค้าขายและการแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างคึกคัก ตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ก็เป็นผลพวงมาจากความเจริญรุ่งเรืองของการค้าขายในอดีตนั่นเองครับ พ่อค้าแม่ค้าจะพายเรือมาขายสินค้าต่างๆ ทั้งอาหาร ขนม ผลไม้ เสื้อผ้า ของที่ระลึก และอื่นๆ อีกมากมายทำให้ตลาดน้ำแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ถึงแม้ว่าดำเนินสะดวกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่เสน่ห์และความเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็ยังคงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำ บ้านเรือนริมคลองที่ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ตลาดน้ำที่ยังคงครึกครื้นและมีชีวิตชีวา และความเชื่อและประเพณีที่ยังคงสืบทอดกันมา ดำเนินสะดวกไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญ ที่จะทำให้เราได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีต และได้เห็นถึงความสำคัญของสายน้ำที่มีต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ การมาเยือนดำเนินสะดวกจึงไม่ใช่การมาเที่ยวชมตลาดน้ำ แต่เป็นการมาสัมผัสเรื่องราวและตำนานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสายน้ำแห่งนี้ และเป็นการมาเรียนรู้ถึงคุณค่าของวัฒนธรรม และประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานดำเนินสะดวก สายน้ำโบราณที่ผมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกจากเรื่องเล่านี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนานของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ